ยอดยอด
ฉัน
ค่าครูอะครับ
ไม่มีวันทอดทิ้งเธอ บ้านสุขสุดท้า
บ้านสุขสุดท้าย
ยอุ่นไอความรักมวน จึงมาขอเชิญชวนชาวไทยใจดีทุกคน ร่วมกันสร้างฝัน สร้างคืนวันสุขล้น
เดี๋ยวนะมันต้องมันต้องไกลๆกล้องเพลงหน่อยเสียง
เพื่อผู้ทุกทน น้ำบ้านสุขสุดท้าย
รอบรอบเป็ดขออีกรอบนะ
เธอจะไม่อ้างว้างเธอจะไม่เดียวดาย รอยยิ้มเธองดงามสดใส ใน บ้านหลังนี้ บ้านสุขสุดท้ายอุ่นไอความรักอบอวน จึงมาขอเชิญชวนชาวไทยใจดีทุกคน ร่วมกันสร้างฝัน สร้างคืนวันสุขล้น เพื่อผู้ทุกคนณบ้านสุขสุดท้าย
อีกรอบนะ
บ้านสุขสุดท้ายอุ่นไอความรักอบอวน
มีค่าห้อง
จึงมาขอเชิญชวนชาวไทยใจดีทุกคน ร่วมกันสร้างฝัน สร้างคืนวันสุขล้น เพื่อผู้ทุกทนณบ้านสุขสุดท้าย ช่วยกันสร้างฝัน สร้างคืนวันสุขล้น เพื่อผู้ทุกทนณบ้านสุขสุดท้าย สัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อ
บ้านสุข สุดท้าย
รอบอีกรอบอีกรอบขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ ขออีกรอบ
แต่ขออีกรอบ
ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ
ได้ได้
ขออีกรอบเพราะว่าฟังไม่เต็มฟังไม่เต็ม
โอเค
ฟังไม่เต็มฟังไม่เต็มคนในแค่ในในสดเขาฟังไม่เต็ม
ไปต้อนมาไปต้อนมา
ขอทุ่มเทชีวิต แรงกายแรงใจ วิ่งไปสู่จุดหมายที่ใฝ่ฝัน มีผู้ยากไร้ รออยู่ตรงนั้น ฉัน ไม่มีคำว่าท้อ แม้เหน็ดเหนื่อยแค่ไหน ก็จะไปให้ถึง เกิดมาชีวิตหนึ่งสละไว้ ปณิธานแห่งรักตราบสิ้นลมหายใจ ฉัน ไม่มีวันทอดทิ้งเธอ บ้านสุขสุดท้ายอุ่นไอความรักอบอวน จึงมาขอเชิญชวนชาวไทยใจดีทุกคน ร่วมกันสร้างฝัน สร้างคืนวันสุขล้น เพื่อผู้ทุกทนณบ้านสุขสุดท้าย แม้เหน็ดเหนื่อยแค่ไหน ก็จะไปให้ถึง เกิดมาชีวิตหนึ่งสละไว้ ปณิธานแห่งรักตราบสิ้นลมหายใจ ฉัน ไม่มีวันทอดทิ้งเธอ บ้านสุขสุดท้ายอุ่นไอความรักอบอวน จึงมาขอเชิญชวนชาวไทยใจดีทุกคน ร่วมกันสร้างฝัน สร้างคืนวันสุขล้น เพื่อผู้ทุกทนณบ้านสุขสุดท้าย เธอจะไม่อ้างว้างเธอจะไม่เดียวดาย รอยยิ้มเธอสวยงามสดใส ในบ้านหลังนี้ บ้านสุขสุดท้ายอุ่นไอความรักอบอวน จึงมาขอเชิญชวนชาวไทยใจดีทุกคน ร่วมกันสร้างฝัน สร้างคืนวันสุขล้น เพื่อผู้ทุกคนณบ้านสุขสุดท้าย ช่วยกันสร้างฝัน สร้างคืนวันสุขล้น เพื่อผู้ทุกคนณบ้านสุขสุดท้าย สัญญาไม่ทอดทิ้งขอวิ่งเพื่อ บ้านสุขสุดท้าย ขอบคุณครับ
ครับฟังเพลงจาก
ขอบพระคุณครับ
เขารออยู่ที่ตลาด
คุณเป็ดคุณเป็ดนะคุณเป็ดนี่เป็นทีมวิ่งด้วยนะครับแล้วก็แต่งเพลงไว้นะครับเพราะเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะไปลงนะครับเดี๋ยวจะไปตัดและลงไว้ใน TikTok นะครับเดี๋ยวเจอกัน
ขอบขอบคุณอาจารย์เจ้าของกีตาร์ด้วยนะครับ
นะครับได้ได้
อยู่ทางไหนครับผม
อาจารย์ได้
ครับ ขอบพระคุณครับ
อาจารย์ กระป๋องเอ๊ะอาจารย์ อาจารย์ทำบุญไปสามร้อยสามร้อยกลับคืนไปสองพันกว่าแล้ว
โอ้อาจารย์ทำบุญด้วยเหรอเมื่อกี้นี้
ทำบุญควักทั้งกระป๋องให้เลย
นี่ของอาจารย์เขา อาจารย์ฟักกระป๋องทำบุญ
ตอนนี้เอาทำบุญกับพี่ทางทำบุญกับเราไปแล้วพี่
ทำบุญกับเราสามร้อยแต่ว่า
อันนี้พี่ไทยอันนี้พี่
นี่ดู โอ้พี่ท็อปนี่
ปัก
เห็นนะทำบุญได้ชาติหน้า
นะ อาจารย์ตายเห็น
ทำบุญนี่เราไม่ลองรอชาติหน้า
นี่ครับ
ทำบุญไม่ต้องรอชาติหน้าจริงๆนะพี่นะดูดิแต่ตั้งใจแบบไม่ได้
ไม่ไม่รอเอาเลยเอาเลยครับชาตินี้แล้วชาตินี้แล้ว เมื่อกี้เขาหยิบทั้งกระป๋องใส่ให้พี่ไทยครับแล้วพี่ไทยก็ให้มาแล้วพี่ท็อปก็ให้อีก
โอ้โหดูเลยนะนี่เขาเรียกว่า
โอ้โหนะครับนี่ครับ นะเนี่ยทำบุญได้เห็นนะ
ทำบุญไม่ต้องรอชาติหน้าอนุโมทนานะครับพี่นะ
ทำบุญต้องได้บุญนะพี่ครับผมครับครับผม
อนุโมทนานะพี่นะครับพี่เขาตั้งใจนะเอากระป๋องของเขาอะ
ครับ ยกเลยเขาตึกเขา
ที่เล่นที่เล่นดนตรีอยู่กระป๋องเขาแบบไอ้นี่เลย
นี่ในไลฟ์สดเห็นอยู่ขยุ่มออกมาเลย
ต้องบอกว่าโหอนุโมทนานะพี่นะ
ได้ได้บุญกลับคืนไปแล้วนะครับวันนี้
แล้วก็ แล้วก็ได้ได้คืนกลับ
ทำสามร้อยได้คืนสองพันสามอ่ะยังไงก็ได้
ทำบุญได้ทันทีเลย
นี่
นะทำบุญไม่ต้องรอชาติหน้าเห็นไหมครับ
เขาไปตลาด ผมเข้ารีสอร์ทเลยไหม
ไหน
จะไปไงล่ะ
ไหนปากช่อง
เราจะไปมาเรื่องไหน
ไหนปากช่องนี่ไกลไหม
ไม่เขาไม่จอดรีสอร์ทกันก่อนเหรอ
ฮะ
เขาไม่เข้า ไม่เขาไม่เข้ารีสอร์ทก่อน
ไม่เขาจะไปรีสอร์ทไอ้ไอ้ตลาดไหน
อ่ะ ได้ได้แล้วที่จะหาเอามอเตอร์ไซค์ใครมากันมีมอเตอร์ไซค์ป่ะ
ไม่น่ามีใครไปแล้ว
เดี๋ยวนี่ขับเอง เดี๋ยวดูนะครับไม่เป็นไรกลับรีสอร์ทก็ไม่ถ้าพวกไอ้แจ็คอะพวกแจ็คไปด้วยใช่ไหม
ไอ้แจ็คไอ้แจ็ค
ไม่เราวิ่งผ่านไหมรีสอร์ทเราผ่านไหมผ่านรีสอร์ทปั๊บปล่อยมารอรับแป๊บนึง อ่าพี่ทัศน์พี่ทิพย์ไปก่อนเลยกี้ไม่ลืมบอกเลยให้ไปก่อนเลย
ตลาดตลาดอยู่นู่นใช่ไหมเลยเลยเลยรีสอร์ทไป
แล้วรู้ไหมรีสอร์ทตรงไหนรู้ใช่ไหม
ไม่รู้อะเด็ก็อะไรนะ มิตรภาพรีสอร์ท
อ่าพี่ทิพย์รีสอร์ทไปเลยไปเลยพี่ทิพย์ไปเลยไปกะไปน้องหวานน่ะน้องหวานไปยัง
ไปแล้วไปนานแล้วตะวันไปเลย
อ่าเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่ ตลาดไนท์ประสาปากช่องนะครับเนี่ยเดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวผมปิดไลฟ์ก่อนเดี๋ยวเจอกันนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน เออเดี๋ยวไปเจอกันจัดเต็มที่นั่นนะฮะเดี๋ยวไปเจอกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ตกใจหมด ตกใจหมด
คือของเล่นมากลัวป๊าป๊าว่า ยืนนิ่งเลย